สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อจะพาฉันไปซื้อชุดนักเรียน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย อีกไม่กี่วันก็เปิดเทอมแล้วนี่นา ไปขอแม่ซื้อชุดนักเรียนดีกว่า แต่ว่าเราก็บอกพ่อไปแล้วนี่นา พ่อก็น่าจำได้อยู่หรอมั้ง แต่เราไปขอแม่ก่อนเพราะว่าแม่เป็นคนถือตังค์ แม่ขาใกล้เปิดเทอมแล้วว่า ไปซื้อชุดนักเรียนกันไหมคะ จะไปซื้อนักเรียนชุดนักเรียนเหรอลูก ชุดอันชุดนักเรียนอันเก่ามันใส่ไม่ได้เหรอจ๊ะ หนูขึ้นมหนึ่งนะแม่ หนูขึ้นมหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ปหกอ่ะมหนึ่งมันก็ต้องปักดาว ก็เอาชุดนักเรียนลูกอันเก่าไปปักดาวไง มันก็เหมือนกัน แค่ปักดาวเพิ่มจะไปเลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อโรงเรียนแค่เนี้ย แต่ว่าอยากได้เสื้อใหม่อ่ะ เสื้อนั้นมันเล็กแล้วว่า แล้วก็กระโปรงด้วย ไม่ใช่กระโปรงธรรมดานะ มันต้องเป็นกระโปรงทรงแคบ ถ้าเกิดกระโปรงธรรมดาที่แบบ ไม่มีกีบอ่ะ มันมีกีบอยู่แต่ว่ามันไม่มีอันนั้นน่ะ ทรงแคบอ่ะ มันไม่แคบไง มันไม่รัดรูป รัดรูปมันจะสวยไงคะแม่ นะคะนะคะ เออเออเออ แล้วบอกพ่อหรือยังล่ะ บอกแล้วค่ะ บอกตั้งนานแล้ว งั้นก็โอเคโอเค เดี๋ยวพาไปซื้อก็ได้ตอนเย็น โอเคค่ะ รอพ่อแกกลับมาจากทำงานนู่น ครับ เย่ได้เสื้อนักเรียนใหม่แล้ววู้ ตอนเย็น เอ้ย กลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เออเออเออเดินทางดีๆเว้ย เอ้ย ทางออกมีตั้ง ทางออกดีๆ มีไม่เดิน ไม่ไม่ออก แต่เสือกกลับไปออกทางที่มันยากๆ โทษทีครับผมรีบอะ โอ้ย เหนื่อยจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าเหนื่อยจัดเลย โคตรจะเหนื่อยเลย กลับบ้านไปไปหนับไปนอนเลยดีกว่า เฮ้ย วันนี้ทำโอทีก็เสร็จแล้ว ทำโอทีก็เหนื่อยละ โอทีทั้งสองโอทีเนี่ย ตายตายชีวิตฉัน เมียก็อยู่บ้านเฉยๆ ถือตังไปวันๆ ฉันนี่น่ะทำงานหาตังค์ไม่ได้ถือตังค์สักบาท ที่รักผมกลับมาแล้ว เหนื่อยไหมคะ วันนี้ตังค์ได้เท่าไหร่ สามสอง ห้าหมื่นกว่า เอามาค่ะ จะโอนให้ครับ ผมเหนื่อยมากเลยอะ ขอตัวไปนอนก่อนนะ ที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวบอกจะพาลูกไปซื้อของไง เอ้ยผมเหนื่อยอะ ที่รัก ขอนอนก่อนแล้วกันนะ เหนื่อยมากๆเลยอะ อาจารย์ แม่คะ พ่อกลับมาแล้วเหรอคะ แล้วไหนพ่อล่ะคะแม่ พ่อเข้าไปนอนแล้วลูก เอาแล้วไหนบอกว่าจะพาหนูไปซื้อของไง แต่นี่ทำไมไม่เห็นพาไปล่ะ พ่อคงจะเหนื่อยละมั้งลูก พรุ่งนี้ได้ไหมล่ะจ๊ะ โหแม่อยากไปซื้อวันนี้พรุ่งนี้โลตัสก็ปิดอ่ะ นั่นสิ ลองไปปลุกพ่อแกดีกว่าไหม ให้พาไป รีบไปแล้วก็รีบกลับมานอน โอเคโอเคกักกัก พ่อ มีอะไร โอ้ย จะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอนเนาะ พ่อง่วงนอนพ่อเหนื่อย เห็นใจพ่อบ้างสิลูกเอ้ย ไหนพ่อบอกกับพ่อรับปากกับหนูแล้วว่าจะพาหนูไปซื้อชุดนักเรียนใหม่อ่ะ แต่นี่ทำไมไม่เห็นพาไปเลย พ่อเหนื่อยนะลูก พ่อเหนื่อยจริงๆอ่ะ เหนื่อยมากๆเลยนะ พ่อตื่นตื่นตื่นพรุ่งนี้โลตัสไม่เปิดนะคะ พาหนูไปหน่อยนะ แม่ก็ขับรถเป็นทำไมไม่ให้แม่พาไปล่ะลูก พ่อเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะ ขอนอนอ่ะ แม่ไม่พาไป แม่บอกจะให้พ่อพาไปอย่างเดียวเลย เฮ้ยพูดไม่ฟังเลยเหรอวะว่าบอกว่าคนจะนอนคนจะนอนคนจะนอนเนี่ยฮะ เลยพ่อพ่อใจเย็นๆใจเย็นๆหนูแค่บอกว่าให้พาไปซื้อหน่อยค่ะพอดีว่าพรุ่งนี้โลตัสมันไม่เปิดมันปิด โอ๊ยบอกว่าจะนอนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคนทำคนทำงานแล้วก็กลับบ้านเนี่ยแล้วก็มาเจอลูกอันนี้อีกเนี่ยเหนื่อยนะเว้ย ลองมาทำงานดูไหมเนี่ยฮะ จะหาเงินได้แต่ละสักบาทเนี่ยไม่ได้ถือตังค์เลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย เอ้ยพ่อพ่อขอโทษขอโทษมันมาลืนก่อนก่อนวัน อีกสองสามวันค่อยไปก็ได้ค่ะพ่อ เอ้ย เดี๋ยวโดนทำให้โมโหแล้วก็จากไปอย่างนี้เหรอต้องโดนตีสัก ทีสองทีแล้วเนี่ยฮะขอโทษค่ะพ่อขอโทษเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย โอ้โอทำให้พ่อแกสูญแล้วสินะ ฉันไม่เกี่ยว